พี่น้องลูกเสือโปรดยืนขึ้น
ตรงเอาไม่ใช่
เอายืนหรือยังยืนแล้วยืนแล้วนิ่งกองตรง เอามือไว้ที่หน้าอกซ้ายของตัวเอง
และ
แล้วกล่าวตาม
สามขา
แล้วกล่าวสามครั้งตามข้าพเจ้าว่า
ว่าอะไรจ๊ะ
ว้าวว้าวว้าว
โอ้สามจ้า
ว้าวสามครั้ง
หนึ่งสองสาม
ว้าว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  นั่งลง พี่ป.6 ยืน ให้พี่นายแล้วพูด
อวยยศ
อวยยศ
อวยยศจ้า
number one number one
น้ำมัน ชื่ออะไรนะ
พระมหาเทวี
พระมหาเทวีเจ้าบอกว่าอวยยศจ้า พี่นายเขาเลิกเล่นแล้วค่ะไม่ต้องเป็นตุ๊ด แม่ แม่อยู่ไหน
แม่ยืนอยู่เมื่อกี้นี่
ของแท้แล้วแม่เลิกเล่นแล้วยังเป็นอยู่
แม่กลับเลยยังนะ อ้าว action
1 2 3ได้อยู่แล้วค่ะ
อีกรอบหนึ่งอีกรอบ
1 2 3ได้อยู่แล้วค่ะ
หมดนักฟุตบอลไปหมดแล้วสร้างทีมใหม่เลยจ้า ขอเป็นซุปเปอร์โมเดล
เออ
โอเค
ของมันมีอยู่ในตัวอยู่แล้วไม่ต้องกลัว อ่ะ
ที่จริงแล้วเรายังมีเกม 2,000 เกมเนาะ
เออใช่
เราไม่ไหวแล้ว
ฮะ
ไม่ไหวแล้ว พรุ่งนี้
ใครยังไม่เหนื่อยยกมือ โอ้โห
อ้าว
สู้จัง แต่คุณครูเหนื่อยแล้ว เสียงหมดแล้วคุณครูอ่ะ ฮะ เต้นอะไร อ้าวอยากได้เพลงอะไรจัดมาครู หนึ่งเพลง
เดี๋ยว
เตรียมปิดไฟ
ใครจะเต้นแม่อยู่ตรงนั้นนะเต้นให้ดู
ปิดไฟได้ไหม
แม่หลับตาแล้วแม่บอกเต้นเลยลูก
บางหันปิดไฟหน่อยวันนี้
เราจะเปิดเพลงแค่1 นาทีเอาให้สุด
1 นาที
1 นาทีเท่านั้น
เอาให้สุดแล้วมาหยุดที่1 นาที ใส่ให้เต็มที่1 ปีมี1 ครั้ง
ถ้าพร้อมแล้วคุณแม่ปิดตา
ห้ามเหยียบเท้ากัน ระวังกองไฟใครห้ามเต้นเข้ามาใกล้กองไฟ
กองไฟร้อนมากเลย
เต้นอยู่กับที่
เต้นแบบไม่ต้องยิ้มด้วยนะ
เต้นแบบไม่ต้องยิ้มไฟดับเมื่อไหร่จัดเลย
เต้นมันแต่ไม่ยิ้มไม่ต้องปิดหัว
ได้
อยากดู
ฮะ
ไม่
เอาเลย
ตกใจไม่
เท
ไป
เพลงมา แต่
เต้นเร็ว
มาแล้วไปเลย โยโยโย มาแล้วมาเลย เรียนไม่ยุ่งมุ่งเรียนอย่างเดียว เอ้ยรักไม่ยุ่งมุ่งแต่เรียน
ข้างหลังไม่เต้นเราเสียใจ
ขอมือขอมือขอมือ ขอมือไม่ยุ่งฟันไม่นุ่ม
เต้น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 
โดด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 
คุณพ่อคุณแม่เต้นได้นะคะคุณแม่เต้นเลย
เฮ้เฮ้เฮ้
เต้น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 
เฮ้เฮ้เฮ้
มาแล้ว
เฮ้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 
มือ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 
มามือ เฮ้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  โยโย โยซ้าย
1 นาที
ผ่านไปแล้ว30 วินาที
เต้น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 
ใครเต้นไม่เป็นก็ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย เฮ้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 มาแล้วครับ
กี่ข้อกี่ข้อไม่กี่ข้อไปกี่ข้อ
เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ ขอเสียงยอมขอเสียงยอม เฮ้ขอเสียงขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยเร็ว
อีก1 นาที
ขอเสียงหน่อย
พี่นาย
ป.6 ปีสุดท้ายแล้วเสียงหน่อย
พี่นายเตรียมเปิดไฟ ทหารเตรียมเปิดไฟ
10 วินาทีสุดท้าย
9
8 7 6 5 4 3 2หมดเวลา
นั่ เดี๋ยวไม่เห็นอ่ะ ปิด อ่ะแม่ไม่เห็นเมื่อกี้ว่าเราทำอะไรว้ายตายแล้วแม่มองไม่ทัน
เอาแรงมาจากไหนเนี่ย
เพราะว่าอะไรแม่ก็เต้นเหมือนกันเมื่อกี้เพราะเราปิดไฟ
เอาแรงมาจากไหนเดินตั้งแต่เช้าแล้ว ฮะหมดทานหรือยัง ยังเหรอ ยังอีก โอ้โห เอาอีกเหรอ ถามผอ.ถ้าผอ.อนุญาตเอาอีก
พอนี่โอ้โหยกมือไหว้กันเลยเหรอ เดี๋ยว ตบมือดังๆผอ.บอกว่าผอ.กระซิบครูเมื่อกี้ เราหลังๆเราคุยแบบไม่มีเสียงละ คุยกันในใจผอ.บอกว่าได้เลย ถ้ายังเฮ้ยไม่ใช่ยัง
ยัง
โอ้โหผอ.บอกว่าอ๋อถ้ายังมีแรงได้เลยขยะเยอะแยะเก็บได้เลย
อ่า
เอาละเราก็พอสมควรเพราะว่าพรุ่งนี้เรามีภารกิจที่จะต้อง เดินทางกลับบ้านบ้านก็ของเราก็อยู่ไกลกันเนาะเป็นพันกิโลบางคน ต้องเดินทางพอสมควร
เพราะบางคนเริ่มเปรี้ยวแล้วนะตอนนี้นะตั้งแต่เช้านะครับ อ่ะกูมานะครับ
ขอบคุณผู้ปกครองนะคะที่ มอบน้ำนะคะแล้วก็ อาหารเนาะ ให้กับคุณครูก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับคุณครูขอบคุณมากๆนะคะคุณแม่ก็ เราก็จะกินอย่างเต็มที่ที่คุณแม่ <laughs> สักประมาณเที่ยงคืนเราก็จะกินอย่างเต็มที่เพราะว่าเด็กๆหลับกันหมดแล้วนะนั่นคือเวลากินของเราเราจะไม่นอนเราจะดูแลลูกของทุกคนให้ดีที่สุดนะคะ
อ่ะทุกคนนิ่งป.4 ขยับให้ตรงเส้นสีขาวครับ พี่ป.4 ข้างหลังขยับเข้ามา พอ นั่งให้เป็นแถว โอเค พร้อมไหม พลังมือซ้าย วางทับมือขวาของตนเอง ยืดหลังตรง นะครับกิจกรรมรอบกองไฟวันนี้ ได้มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา นะครับ1 ปีมี1 ครั้งการแสดงออกของพวกเรา นะครับถือว่าเต็มที่วันนี้ นะครับกิจกรรมเข้าค่าย ลูกเสือเนตรนารีสามัญโรงเรียนวัดมงคลวรารามนะครับประจำปีการศึกษา 2568 นะครับ ใกล้จะเสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับเราผ่านมาอีกครึ่งวันแล้วนะครับครึ่งวันเช้าพรุ่งนี้ นะครับ มีคนคุยที่ไม่ฟังคุณครู
ตบมือหนึ่งครั้ง โอเคให้เกียรติตัวเองและ ครูและพี่น้องเราทุกคนด้วยนะคะ
ผู้ปกครองดูอยู่นะครับ พร้อมไหม1 2 3หากสยามยังอยู่
สยามยังอยู่
ยังยืนยง
ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง
ไทยก็คงอยู่คง ชีพด้วย
ชี พด้วย
หากส
หากส
ยามพินาศลง
ยามพินาศลง
ไทย
ไทยอยู่ ได้เลย เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ไทยรักไทยรุก ดาวแดนไกล ไทยรบจนสุดใจ ขาดดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแรง เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม
นะครับ ถ้าไม่มีผืนแผ่นดินไทยเราก็จะไม่มีผืนแผ่นดินใดแผ่นดินไทยอยู่ นะครับ
เป็นเจ้า
หลับตา ระลึกถึง บิดาผู้ให้ก่อกำเนิด วิชาลูกเสือ
เข้า คลอง เอ่ยคงจะต้อง บังคับ ขับ สาย เขี่ยวเข็ม เย็นค่ำ ยกรำไป ตามวิสัย เชิงเช่น ผู้เป็นนาย เขาจะเห็น แก่หน้า ข้า ชื่อ จะนับถือ องค์พัน นั้น อย่าไว้ ไหนจะต้อง เหนื่อยยาก ลำบากกาย ไหน จะอายทั่วทั้ง โลกา
ครับ ก็เป็นบทเพลงนะครับที่ ระลึกถึงนะครับ ผู้เป็นบิดาผู้ให้ก่อกำเนิดลูกเสือไทยนะครับก็คือล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว นะครับลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดมงคลวรารามนายสุภมิตรสันติวิทยะนะครับได้กล่าวให้โอวาทนะครับแล้วก็กล่าวปิดนะครับกิจกรรมชุมนุมรอบกองไฟของลูกเสือสามัญลูกเสือ เนตรนารีสามัญโรงเรียนวัดมงคลวรารามประจำปีการศึกษา 2568 ขอกราบเรียนเชิญครับ
นึกว่าจะให้เต้นนะครับ พี่น้องลูกเสือ เนตรนารีสามัญโรงเรียนวัดมงคลวราราม พ่วงกับ ลูกเสือเนตรนารี ผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านครับแล้วแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานวันนี้นะครับ วันนี้โรงเรียนได้จัดกิจกรรม เดินทางไกลและก็อยู่ค่ายพักแรม ตอนนี้ก็เวลาประมาณ3 ทุ่มนะครับ 3 ทุ่ม 20 นาทีโดยประมาณ เมื่อเช้านะครับเราทำพิธีเปิด กิจกรรมประมาณ 8:30 ตั้งแต่ 8:30 จนถึงตอนนี้ นะครับ ก็จะฝากบอกผู้ปกครองว่า ลูกเสือไม่ได้พักเลยนะครับ นะกิจกรรมเราเริ่มตั้งแต่ 8:30 นะครับทำพิธีเปิดตาม วิธีการของลูกเสือ หลังจากนั้นเราก็เดินทางไกล ก็ค่อนข้างไกลอยู่นะครับเราก็เดินจากโรงเรียนไปที่ตรงหัวแหลมผาปอนะครับหลังจากนั้นเราก็ทำกิจกรรมอยู่ที่นั่นตลอด จนช่วงบ่ายเราก็กลับมา เราเดินไปแล้วก็เดินกลับ แต่ด้วยความเข้มแข็งนะครับด้วยความอดทน หลังจากกลับมาก็ไม่มีใครได้นอนไม่มีใครได้พักผ่อนนะครับก็ทำภารกิจประกอบอาหาร แล้วก็ต่อเนื่องด้วยกิจกรรม รอบกองไฟ นะครับฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแห่งความทรงจำของพี่น้องลูกเสือ เนตรนารีอีกวันหนึ่งนะครับก็ครูก็ชื่นชมนะครับเมื่อเช้าได้พูดไปแล้วว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องความ มีวินัยมีความอดทนนะครับแล้วก็ความสามัคคีนะครับ อยากจะให้พี่น้องลูกเสือได้เรียนรู้นะกิจกรรมที่เกิดขึ้นในวันนี้ วันนี้เราก็ตกลงกันว่าผู้ปกครองกลับบ้านไปก่อนนะครับ พี่น้องลูกเสือก็จะนอนอยู่ที่นี่ด้วยกัน นะครับการที่เราทำกิจกรรมด้วยกันทั้งวันนะครับแล้วเรามีกิจกรรมที่แสดงออกถึงความบันเทิงก็แสดงเห็นถึง ความคิดสร้างสรรค์ ถึงแม้จะเหนื่อยนะ ขนาดครูอยู่เฉยๆครูยังจะหลับเลยครับเมื่อกี้ก็เหนื่อย นะแต่ว่า พี่น้องลูกเสือทำได้ดีมากๆนะครับในกิจกรรมที่การแสดงออกนะครับทุกกลุ่มทุกหมู่นะครับได้มีการกล้าแสดงออกนะครับและเดี๋ยวคืนนี้เราก็จะพักผ่อน นะครับรู้สึกว่าง่วงนอนแล้วใช่ไหมครับ ครับง่วงนอนเขาบอกว่าง่วงนอนแล้วนะครับเดี๋ยวก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับก็คงจะหลับ นะเดี๋ยวคุณครูก็จะได้หลับนะครับเพราะว่าคุณครูก็เหนื่อย นะครับ สัญญากันแล้วนะครับว่าไม่เกินครึ่งชั่วโมงจากนี้เดี๋ยวก็จะอาบน้ำแล้วก็นอนนะครับก็อยากจะฝากพี่น้องลูกเสือนะครับ เนตรนารี เรื่องความสามัคคีในหมู่คณะ นะครับ
ปรบมือหนึ่งครั้ง
ถ้าเรา ทำงานคนเดียวสังเกตไหมครับวันนี้ไม่มีการทำงานคนเดียวนะครับจะต้องมีการทำงานเป็นหมู่ อาจจะเป็นหมู่เล็กๆแล้วก็เป็นกลุ่มใหญ่ๆอย่างเช่นการเดินทางไกลก็จะมีพี่ๆป.6 ช่วยดูแลน้องไปจนถึงน้องป.1 2 3 นะครับฉะนั้น จนถึงเมื่อกี้การแสดงเราก็ไม่มีการทำกิจกรรมที่เป็นคนเองนะครับฉะนั้นการทำกิจกรรมที่เป็นหมู่คณะหรือความสามัคคีถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ทุกคนจะสำเร็จได้นะถ้าเรามีความสามัคคีนั้นก็ขอฝากนะครับเรื่องความสามัคคีในหมู่คณะวันนี้นะครับจากที่เราประสบมานะครับแล้วก็ ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ที่มาให้กำลังใจลูกๆนะครับเพราะว่าสิ่งที่ โรงเรียน จัดกิจกรรมให้วันนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จะฝึกทักษะ เรื่องของการ พื้นฐานทักษะชีวิต วันนี้หลายคนก็จะได้แสดงฝีมือทักษะชีวิตและทักษะด้านอื่นๆนะครับที่เราไม่สามารถจะจัดการได้ที่บ้าน นะครับเพราะเราต้องมาอยู่รวมกัน มีการแบ่งปันกันมีการ ร่วมกันทำงานนะครับนั้นก็ขอบคุณท่านผู้ปกครองนะครับแล้วก็ พรุ่งนี้นะครับพี่ๆนักเรียนนะครับลูกเสือเนตรนารีก็จะได้เดินทางกลับบ้านแล้วก็ไปทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้วันนี้ทั้งวัน นะครับก็ ขอบคุณคณะวิทยากรนะครับ แล้วก็เหมือนที่บอกนะครับไม่ว่างานอะไรนะครับคณะวิทยากรหรือผู้ที่ดำเนินการก็คนเดิมๆนะครับเราก็อยู่กันเท่านี้นะครับเราก็ช่วยกันดูแลนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเป็นการนัดหมายกับ พี่ๆนักเรียนนะครับกับพี่น้องลูกเสือนะครับครูก็ขอ ปิดนะกิจกรรม ชุมนุมรอบกองไฟนะครับของลูกเสือ เนตรนารีสามัญโรงเรียนวัดมงคลวรารามณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
กองตรง กองนิ่ง วัทยาฮัด เอามาลง โอเค ขอบคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงนะครับ ทีนี้นะครับเพื่อเป็นการระลึกถึงนะครับเวลาเรานอนนอกบ้านนอกสถานที่นะครับนะสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับเราก็มุ่งพึ่งหวังนะครับสิ่งที่เราเคารพบูชานะครับสูงสุดนะครับพี่น้องศาสนาพุทธประนมมือขึ้นครับ พี่น้องศาสนาอิสลามยืนอยู่ในท่า สงบนิ่งก่อน นะครับเราจะสวดมนต์พร้อมๆกัน นะครับ 1 2 3อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด พี่น้องอิสลาม พุทธอยู่ในท่าสงบนิ่งครับ
เดี๋ยวกล่าวตามพี่มุมินนะคะอิสลาม
อิสลามยกมือขอดุอาด้วยครับ บิสมิกัลลอฮุมมะ อะมูตุ วะอะฮยา บิสมิกัลลอฮุมมะ อะมูตุ วะอะฮยา บิสมิกัลลอฮุมมะ อะมูตุ วะอะฮยา
พิธีทางศาสนาได้เสร็จสิ้นนะครับยังเหลืออีกขั้นตอนหนึ่ง ลูกเสือกองตรง นิ่งป.4 กับหลังหัน หน้าไปทางโรงเรียนอนุบาลป.5 ซ้ายหัน ทุกป.ตอนนี้จะหันหน้าไปทางพระบรมมหาราชวัง นะครับขอให้มีความ สำรวมด้วยนะครับกอง ตรง
สำรวมด้วยนะคะ